สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ei Ei Diary Present นะครับผม วันนี้เราจะพาไปดูว่าร้านข้าวผัดปูลั่นมอที่เป็นสาขาแรกของมอนอนะครับ จะอยู่ที่ไหน ตอนนี้เรากำลังจะออกประตูสี่นะครับผม แล้วเราเจอทางออกประตูสี่ด้านหลังของมอ ก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะผ่านทั้งประตูห้าแล้วก็ประตูหก เดี๋ยวเราดูตามวิดีโอไปเลยได้นะครับ นี่ไงคือประตูห้า เราไม่ต้องสนใจเราตรงไปเรื่อยๆ หรือว่าเราออกจากประตูห้าเราก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกัน ประตูหกนะครับ เห็นปะ แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆอีก เราจะเจอโค้งเล็กน้อย ดูซ้ายมือให้ดี จะมีบิ๊กซีกับโลตัสติดกัน แล้วเราก็จะเจอฟิลลี่แลนด์เปิดใหม่อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วเรามองขวาเลย จะเป็นวัดสัน เข้าซอยข้างๆวัดสัน ขวามือ เราก็จะเจอร้านข้าวผัดปูลั่นมอตามนี้เลยนะครับ มากันได้เลย ใครที่มาร้านข้าวผัดปูแล้วที่จอดรถเต็มไปจอดหน้าร้าน เอฟ ซี คอมมอนอได้นะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศภายในร้านข้าวผัดปูลั่นมอ ซึ่งจะโล่งๆหน่อยนะครับ นั่งสบายๆ แล้วก็เป็นสไตล์แบบดั้งเดิมนะครับผม เราไปลองดูเมนูอาหารที่เขาทำดีกว่าว่าจะน่ากินขนาดไหน
หมด อยู่ที่ร้านมันเล็กมาก
ลักษณะการผัดข้าวผัดพวกเนี้ยเหมือนจะดูง่าย แต่บอกไว้เลยว่าใช้ทักษะการฝึกผัดมาค่อนข้างจะเป็นปีๆเลยเหมือนกัน กว่าจะเข้าที่ได้แบบนี้นะครับ มาลองชิมลองทานกันได้ มีเมนูอาหารตามสั่งด้วยนะครับ กุ้งตัวโตๆก็มี ฝากมากันเยอะๆนะครับ แม่ครัวตั้งใจทำอย่างเต็มที่ทุกเมนูครับผม รับรองอร่อยแน่นอน เข้ามาในร้านก็ได้กลิ่นหอมแล้วแหละ กับเมนูที่แม่ครัวทำครับ นี่นะครับ หอมน่ากินมาก ลองมากันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ คุณป้ายิ้มแฉ่งอย่างเงี้ย ทุกวันครับ Ei Ei Diary Present